ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ตอนที่ 2 ของเรานะครับ ตอนที่2เนี่ยเป็นการพูดถึงยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ เนื่องจาก วิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่ศึกษาช่วงเวลาที่มันผ่านมานานหลายพันปี หรืออาจจะเป็นหมื่นปีฮะ ทีเนี้ยด้วยเวลาที่มันผ่านมาเยอะเนี่ยมันก็ยากที่จะทำการศึกษา นักประวัติศาสตร์ก็เลยทำการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ออกเป็นช่วงๆเป็นยุคสมัย นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษานะครับ นี่คือหัวข้อของวันนี้นะ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า historical era นะครับ สรุปได้ประมาณนี้ครับ นักเรียนดูเดี๋ยวครูจะมีปากกาขีดให้ด้วย นี่คือเส้นไทม์ไลน์ ตั้งแต่กำเนิดมนุษย์จนถึงปัจจุบันนะ เส้นทางซ้ายฝั่งทางซ้ายสมัยก่อนประวัติศาสตร์ขีดเส้นใต้คำว่าก่อนประวัติศาสตร์ครับ ก่อนประวัติศาสตร์ ฝั่งขวาครับคือสมัย ประวัติศาสตร์ สองฝั่งซ้ายขวาถูกแบ่งโดยเส้นที่อยู่ตรงกลางครับคือตรงนี้ครับ มันคือการประดิษฐ์ตัวอักษร หมายความว่าอะไร ชาวสุเมเรียนเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่ประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมา มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในช่วงนี้ตั้งแต่ประดิษฐ์ตัวอักษรไปทางขวา คือมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในสมัยประวัติศาสตร์ คือเขียนตัวหนังสือเป็น เราจะใช้เกณฑ์การแบ่งว่า มนุษย์กลุ่มไหนเขียนตัวอักษรเป็นประดิษฐ์ตัวอักษรของตัวเองขึ้นมา ให้ถือว่าเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ แสดงว่าฝั่งซ้ายเป็นไง ฝั่งซ้ายคือมนุษย์ยุคโบราณ เขียนหนังสือไม่เป็นเลยครับ เป็นมนุษย์ที่ไล่มาตั้งแต่ยุคหินเก่าก็คือพัฒนาการมาจากลิง แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำมาจากหิน แล้วก็ยุคหินเก่าแล้วก็มายุคหินกลาง หินใหม่ ยุคสำริดยุคเหล็ก ระยะเวลาของสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย ยาวนานมากเป็นล้านปีครับ เป็นแสนปีครับนักเรียน แต่พวกเขาเขียนหนังสือไม่เป็น นะครับ ต่อมา เมื่อประมาณ 5,000 ปีที่แล้วก็มีมนุษย์กลุ่มแรกก็คือมนุษย์ชาวซูเมเรียนประดิษฐ์ตัวอักษรลิ่มขึ้นมา นี่คือตัวอักษรลิ่ม หรือชื่อเต็มเราเรียกว่าตัวอักษรคูนิฟอร์มนะครับ จนทำให้มนุษย์ เข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ และมนุษย์กลุ่มอื่นๆก็ประดิษฐ์ตัวอักษรของตัวเองขึ้นมา ทยอยเกิดขึ้นมา โลกก็เข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ทางขวา โดยสมัยประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็แบ่งออกเป็น 4 ยุคก็คือยุคโบราณ ยุคกลาง ยุคใหม่ และยุคปัจจุบัน ยุคปัจจุบันก็คือยุคที่มันใกล้เคียงกับยุคเราเนี่ยแหละครับ นี่คือการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาดู สมัยก่อนประวัติศาสตร์กันว่ามีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง มนุษย์ก่อนที่จะเขียนหนังสือเป็นน่ะเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ โอเคเรามาดูมนุษย์ยุคแรกครับเราเรียกว่ายุคหินเก่า มนุษย์ยุคหินเก่าเนี่ยเป็นมนุษย์ ถ้าจำวิดีโอตอนก่อนได้มนุษย์โฮโมซาเปียนครับนักเรียนนี่คือมนุษย์โฮโมซาเปียนในยุคหินเก่า พวกเขาเนี่ย มีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ยุคปัจจุบันแหละครับ แต่ว่าลักษณะการดำเนินชีวิตเนี่ยจะเป็นลักษณะของการล่าสัตว์ป่าและหาพืชผักผลไม้ในการ ดำรงชีวิต แสดงว่าอะไรครับพวกเขายังไม่มีบ้านนะครับไม่มีบ้านอยู่เป็นหลักแหล่งครับไม่มีความรู้ในการสร้างบ้านพวกเขาจะอาศัยตามถ้ำหรือสร้างที่พักชั่วคราวตามป่าตามเขา นะฮะวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างที่พักถ้าไม่อยู่ในถ้ำเขาก็ใช้กระดูกสัตว์บ้างกิ่งไม้บ้างหนังสัตว์บ้างในการสร้างกระโจมที่พัก นะครับผม แหล่งอาหารของพวกเขาเนี่ยคือสัตว์ที่พวกเขาใช้ล่านั่นหมายความว่าอะไรครับ เมื่อสัตว์ที่ใช้เป็นอาหารอพยพไปไหน เขาก็จะอพยพตามนั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาไม่มีบ้านอพยพไปตามแหล่งอาหารนะพูดง่ายๆ ทีเนี้ยหลักฐานที่บ่งบอกว่ามันมีมนุษย์ยุคหินเก่าเกิดขึ้นเมื่อหลายแสนปีก่อนเนี่ยคือเครื่องมือหินกระเทาะ กระดูกสัตว์แล้วก็ภาพวาดผนังถ้ำ นะครับผมมนุษย์ยุคหินเก่าเขียนหนังสือไม่เป็นครับแต่มีภาษาพูดนะบอกเล่าเรื่องราวโดยการวาดภาพเขาจะวาดกิจกรรมของเขาน่ะโดยใช้ดินเหนียว ผสมเลือดสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่หาได้วาดบนผนังถ้ำบอกเล่าเรื่องราวให้คนรุ่นหลังได้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับและสาเหตุหนึ่งที่เราเรียกว่ายุคนี้เป็นยุคหินก็คือเครื่องไม้เครื่องมือหลักที่เขาใช้นะครับ มันคือหินนั่นเองทีนี้เดี๋ยวครูมีสารคดีให้ดูว่า มนุษย์เนี่ยเกิดเล่ามาต่อ เมื่อกี้ที่ดูทั้งหมดนักเรียนมันคือมนุษย์ยุคหินเก่านะครับ เยอะมากเห็นไหมต่อมาเป็นมนุษย์ยุคหินกลางครับมนุษย์ยุคหินกลางเนี่ยมีความสามารถสูงขึ้นไปอีกคือเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเขาดีขึ้นดูหินที่อยู่ข้างล่างครับนักเรียนหินมันงานมันละเอียดขึ้นไม่ใช่งานหยาบนะ มนุษย์ยุคหินกลางเริ่มที่จะออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว นะครับผมแต่ก็ยังเล่ร่อนอยู่ไม่มีบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะก็ยังล่าสัตว์อยู่แต่ทีนี้เขาอยู่เป็นชุมชนละเริ่มที่จะประดิษฐ์คิดค้นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมากขึ้นนี่คือชุมชนของมนุษย์ยุคหินกลางภาพทางซ้ายเนี่ยเป็นกระโจมนะครับทำด้วยไม้ง่ายๆแล้วก็ หุ้มด้วยหนังสัตว์นะครับผม มนุษย์ยุคหินกลางรู้จักวิธีการถนอมอาหารนะครับภาพทางล่างซ้ายกำลังเห็นผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งกำลังทำเรือขุดจากท่อนไม้นะครับผมพวกเขาใช้วิธีรู้จักวิธีการสร้างเรือแล้วล่องเรือแล้วนะครับมีการ ประดิษฐ์ธนูหรืออาวุธที่ใช้ในการล่าสัตว์นะครับผม นี่คือเครื่องมือของมนุษย์ยุคหินกลางนะครับนักเรียนจะเห็นว่าเครื่องมือมันทำมาจากหินจริงอยู่แต่มันปราณีตมากหินถูกกระเทาะให้คมมีความปราณีตมีความแหลมนะครับทางบนรูปบนขวาคือรูปของหัวธนูครับนักเรียนนะฮะอันนี้คือธนูนะครับอันนี้คือขวาน นะครับผม อันนี้ก็คือเครื่องประดับอาจจะเป็นต่างหูหรืออาจจะเป็นสร้อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำมาจากหินกับกระดูกสัตว์นะครับ ต่อมาเป็นมนุษย์ยุคหินใหม่มนุษย์ยุคหินใหม่ก็คือมนุษย์ที่มีความทันสมัยมากที่สุดในยุคหินมนุษย์กลุ่มนี้นักเรียนดูภาพ พวกเขามีบ้านเป็นของตัวเอง มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งรู้จักเลี้ยงสัตว์ อันนี้คือหมูป่าเลี้ยงสัตว์ไว้กิน ด้านหลังคือฝูงวัวเลี้ยงสัตว์ไว้กินเนื้อกินนม ข้างหน้าคือหมา มนุษย์ยุคหินใหม่รู้จักเลี้ยงสุนัข ไว้เป็นเพื่อนไว้เฝ้าบ้านไว้ล่าสัตว์นะครับ สองคนนี้กำลังทำอะไรครับ กำลังเกี่ยวข้าวข้าวบาเล่ข้าวรายมนุษย์ยุคหินใหม่ จะไม่เหมือนสองยุคที่ผ่านมาเขาไม่ล่าสัตว์เขาไม่นอนถ้ำแล้วครับ เขาทำการเกษตรรู้จักเพาะรู้จักเลี้ยงสัตว์แล้วสร้างบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง นะ นี่คือ ภาพจำลองของมนุษย์ ยุคหินใหม่แต่ละ มุมในแต่ละมุมโลกดูภาพบนซ้ายก่อนครับภาพนี้ครับมนุษย์ยุคหินใหม่เนี่ยภาพนี้แสดงให้เห็นว่าเขาตั้งอยู่ริมน้ำนะครับที่พักเขาอยู่ริมน้ำรู้จักสร้างบ้านด้วยดินนะครับเอาดินเหนียวมาสร้างเป็นบ้านมุงหลังคาด้วยฟางข้าวรู้จักการทำเอาสัตว์มาเป็นสัตว์ต่างไถนานะครับรู้จักการสร้างระบบชลประทานเห็นไหมครับ มีการปลูกข้าวเก็บผลไม้มีการล่องเรือไกลๆนู่นครับกำลังเลี้ยงสัตว์ทำประมงนะครับภาพข้างบนขวา ถ้าเป็นมนุษย์ที่อยู่บนหมู่เกาะ บนหมู่เกาะก็จะมีไม้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับในที่นี้เนี่ยมันจะมีพวกไม้ไผ่ต้นมะพร้าวอะไรเงี้ยมนุษย์ยุคหินใหม่ก็จะมีการ เอาวัสดุที่อยู่ใกล้ตัวนะครับมาสร้างเป็นบ้านอันนี้เป็นบ้านที่ทำมาจากไม้ไผ่นะครับพวกเขาก็จะตัดไม้ไผ่สร้างเป็นบ้านใต้ถุนสูงทำเป็นหมู่บ้านขึ้นมานะครับบ้านต่อมาเป็นด้านล่างด้านล่างซ้ายเป็นมนุษย์ที่อยู่ ที่ราบระหว่างภูเขาเขาก็จะมีบ้านเฉพาะของเขานะครับเห็นไหมครับมีการ ผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอ่ะกำลังทอผ้า รู้จักการทำผ้าฝ้าย เครื่องนุ่งห่มเขาอ่ะไม่จำเป็นต้องทำมาจากหนังสัตว์ครับนักเรียน มนุษย์ยุคหินใหม่ทอผ้าไปแล้วครับ ประดิษฐ์ทำผ้าฝ้ายเป็นเครื่องนุ่งห่มแล้วนะครับเลี้ยงหมูเลี้ยงหมานะครับเลี้ยงสัตว์สารพัดนะครับไกลๆเนี่ยคือทุ่งข้าวบาเล่ทุ่งข้าวสาลีนะครับถ้าเป็นมนุษย์ที่อยู่อย่างทวีปอเมริกาเนี้ยมีก้อนหินเยอะนะครับมนุษย์กลุ่มนี้ก็จะเอาก้อนหินนี่แหละมาสร้างเป็นคอกล้อมรั้วเลี้ยงสัตว์นะครับผม ก็เอาวัวป่านะมาขังไว้ในคอกแล้วก็เลี้ยง สุดท้ายไอ้สัตว์ป่าพวกนี้ก็กลายเป็นสัตว์บ้านเป็นสัตว์ที่ใช้ในการเลี้ยงนะครับแล้วก็มีบ้านมีอะไรอย่างนี้โอเคไปต่อนี่คือเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดของมนุษย์ยุคหินใหม่ นะครับนักเรียนครับดูนี่ครับ เดี๋ยวขีดให้ดู เครื่องไม้เครื่องมือส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องมือในการทำการเกษตรครับเช่นขวานใช้ล่าสัตว์ก็ได้ตัดต้นไม้ก็ได้ แผ้วถางพงหญ้าป่าไม้ทำการเกษตรอันนี้คือเคียวครับเคียวเกี่ยวข้าวสมัยโบราณ ใช้ในการเกี่ยวข้าวข้าวบาเล่อันนี้เป็นต้น อันนี้คือเครื่องนวดเครื่องสีข้าวก็เอาเมล็ดธัญพืชมาวางตรงนี้ แล้วเอาหินมาบด กระเทาะ ก็ทำขนมปังทำข้าวกินอย่างเงี้ยเป็นต้น ภาพด้านล่างอันนี้ก็เป็นเคียวเกี่ยวข้าวแล้วก็หิน ที่ขึ้นรูปไว้รอเตรียมทำเครื่องมือต่างๆนะครับอันนี้เป็นภาพอะไรครับเป็นภาพจอบครับ นะครับ จอบเสียมที่ใช้ในการทำการเกษตรนะครับเห็นไหมนี่เป็นจอบรุ่นแรกของมนุษย์นะครับผม รู้จักว่าเฮ้ยจะต้องเอาไปต่อด้ามไม้นะแล้วเอาเถาวัลย์ผูกผูกผูกมาแล้วก็จะสามารถ ขุดไปที่พื้นดินด้วยได้ด้วยแรงที่เยอะมากอย่างนี้เป็นต้น นอกเครื่องไม้เครื่องมือในการหาอยู่หากินเนี่ยนะครับทำมาหากินเนี่ยเครื่องประดิษฐ์ต่างๆที่ จำเป็นต่อชีวิตประจำวันมนุษย์ยุคหินใหม่ก็รู้จักใช้แล้วครับนักเรียนอย่างเช่นอันนี้ครับ pot แปลว่าหม้อฮะหม้อเนี่ยเป็นหม้อของมนุษย์ New Stone Age ก็คือหม้อของมนุษย์ยุคหินใหม่ นักเรียนครับพวกเขาสร้างบ้าน อยู่ริมน้ำด้วย ริมน้ำมันมีอะไรดินเหนียวครับรู้จักการเอาดินเหนียวน่ะมาปั้น ปั้นขึ้นรูปเอาไปเผาหรือตากแดดกลายเป็น ถ้วยชามกลายเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ นะครับในชีวิตประจำวัน นะอันนี้ก็เป็นทำมาจากดินเหนียวเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นหม้อไหแก้วนี่ครับเยอะเลยครับที่นักเรียนเห็น นะฮะอันนี้เป็นช้อนนะ รู้จักทำช้อนแล้วช้อนจากไม้ ถ้วยจากดินเผาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม ต่อไป นอกจาก เครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็มีเครื่องประดับ jewelry jewelry แปลว่าเครื่องประดับนะครับผมเครื่องประดับที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วทำมาจาก กระดูกครับ นะครับผมกระดูกนะครับดูทางซ้ายมือสุดก่อนนะครับมันเขียนว่า Neanderthal ขอโทษครับ Neolithic Jewelry นะครับ Spit Farmer เป็นเครื่องประดับของ ชาวนาในยุคหินใหม่ นะครับผม เนี่ย ทำมาจากกระดูกสัตว์นะครับนอกจากกระดูกสัตว์แล้วก็ทำจากหอยก็มีนะครับ ทำมาจากหินที่มีลักษณะพิเศษอย่างเช่นอย่างทุกวันนี้อันนี้เรียกว่าหยกถูกไหมหินสีเขียวๆนะครับผม อันเนี้ยสร้อยคล้องคอที่ทำมาจากกระดูก อันเนี้ยหินสีเอาหินสีต่างๆเนี่ยมาขัดให้มันเงาวับแล้วก็เอาร้อยเป็นเครื่องประดับเป็นกำไลบ้างเป็นสร้อยคอบ้างนะครับผมบางทีก็เอาหินกับกระดูกสัตว์มารวมกันเป็นเครื่องประดับชิ้นเดียวบ้าง นะครับบางทีก็เอาเขี้ยวสัตว์มาใส่บ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นภาพ ชิ้นส่วนของเครื่องประดับนะครับผม ต่อมา ยุคหินเราผ่านไปแล้วนะยุคหินเก่าหินกลางหินใหม่นะครับผมทำไมถึงเรียกว่ายุคหินเพราะเครื่องไม้เครื่องมือมันทำมาจากหินและกระดูก ต่อมาเรียกว่ายุคสำริดครับทำไมถึงเรียกว่ายุคสำริดยุคสำริดก็คือยุคที่มนุษย์รู้จักนำเอาโลหะชนิดหนึ่งมาสร้างเป็นเครื่องมือที่ใช้ดำรงชีวิต โลหะที่นั้นก็คือ สำริด มนุษย์ในยุคสำริดเนี่ยเริ่ม ที่จะกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่หรือชุมชนเมือง สังคมมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นก็คืออะไรครับ เดิมทีในยุคหินเนี่ยผู้นำอาจจะเป็นแค่หัวหน้าเผ่าแต่ตกมาในยุคสำริดเนี่ยอาจจะเป็นตำแหน่งขุนนางก็ได้เป็นเจ้าเมืองก็ได้เพราะว่าคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของเขาเนี่ยมีคนหลายพันหลายหมื่นคนในยุคสำริดก็เลยมีสังคมที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับผม ต่อมาเป็นยุคเหล็กนะครับยุคเหล็กก็ต่อจากยุคสำริด วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างเครื่องไม้เครื่องมือในยุคเหล็กนะครับคือเหล็ก นะฮะ เหล็ก เป็นแร่ชนิดหนึ่งที่มีความแข็ง มีความยืดหยุ่นสามารถ ออกแบบรูปร่างหน้าตาได้เยอะมาก นะครับผม สังคมที่ อยู่ในยุคเหล็กเนี่ยมนุษย์ก็จะ มาอยู่ร่วมกันเยอะขึ้นบางเมืองเนี่ยมีคนมาอยู่เป็นแสนคนบางเมืองมาอยู่เป็นล้านคน ตำแหน่งพระมหากษัตริย์ก็เริ่มเกิดขึ้นในสังคมยุคนักเรียนเห็นแผนที่ไหมแผนที่เนี้ยคือแผนที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันมีอารยธรรมหนึ่งอ่ะที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อยู่ปัจจุบันก็คือประเทศเวียดนามอยู่ในพื้นที่ของเวียดนามในปัจจุบัน อารยธรรมเนี่ยเป็น อารยธรรมที่ อยู่ในยุคสำริดและยุคเหล็กนะครับผม เขามีการประดิษฐ์เครื่องมือที่ทำมาจากสำริดแล้วก็มันยังหลงเหลืออยู่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบันนะครับอารยธรรมนี้อยู่ในเวียดนามนะครับกองที่เห็นอยู่ด้านบนมันคือกองมโหระทึกทำมาจากสำริดตีแล้วมันจะมีเสียงกังวานอ่ะฟังดู แค่นี้ประมาณนี้ กองเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ากองมโหระทึกที่สร้างขึ้นมาเนี่ยใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาบ้างใช้ในการให้สัญญาณบ้างใช้ในการบูชาเทพเจ้าขอฝนบ้างเนื่องจากอารยธรรมบริเวณเนี่ยเป็นอารยธรรมที่ ทำการเกษตรหลักนะครับแล้วก็ต้องการฟ้าฝนต้องการให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาลนะครับผม กองมโหระทึกเนี่ยนอกจากเจอในเวียดนามเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีแพร่กระจายมาในประเทศไทยในปัจจุบัน นี่คือ อารยธรรมของมนุษย์ยุคสำริดและยุคเหล็กที่อยู่ในบ้านเชียง บ้านเชียงอุดรธานีครับนักเรียน รู้จักจังหวัดอุดรธานีใช่ไหมครับ นี่คือ แหล่งโบราณสถาน แหล่งโบราณคดีของมนุษย์ยุค สำริดและยุคเหล็กนะครับ มีการขุดค้นพบหม้อไหนะครับของมนุษย์ที่สร้างขึ้นในสมัยนั้นในบริเวณจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ทีนี้เรียบร้อยแล้ว ประวัติศาสตร์ ก่อนประวัติศาสตร์ในวงกลมสีแดงครับที่เราพูดกันมาเมื่อกี้มันคือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลยเราเรียบร้อยแล้วนะครับ